กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็ไปไฮ่ไปนาคือเก่าคือเดิมเนาะ ไปไฮ่ไปนาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขนข้าว ว่าสิขนข้าวให้มันแล้วเนาะ ถ้าจะให้เขาเจ้ามาสีให้ ความจริงเฮาไปบอกเขาแล้วเนาะ วานนี้ ไปบอกเขาแต่วานนี้ ตอนนั้น ตอนค่ำวานนี้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่ามื้อนี้เขาสิมาสีให้ ก่อนสิไปก็ไปหายามแฮ้วก่อนพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีบรรยากาศยามเช้าๆ ก่อนสิไปนาก็แวะยามแฮ้วก่อนพี่น้องเอ้ย แฮ้วเฮาใส่แถวนี้แหละ แวะยามเบิ่งก่อนเนาะ บางเทื่อมันถืกทุกคนเด้ แฮ้วเฮาใส่แม่นในโพนนี่แหละ ขนข้าวมันต้องขนช่วงยามสิสวยๆจักหน่อยเนาะ ยังเหมือนเดิมหลังนี้ เลาะต่อไปอีก หลังนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย หลังนี้เด้ หลังนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวดูอีกหลังนี้ หลังนี้ก็ยังเหมือนเดิม มันบ่มาพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ยังคือเก่า <coughs> ดูท่าว่ามันสิบ่มาไข่เด้อ ยังคือเก่า คือเก่า โอ้ ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ยังคือเก่า หลังนี้ก็ โอ้ หลังนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังนี่ก็คือเก่า โอ้โห ขวยมันใหญ่พี่น้องเอ้ย วัดเมื่อคืนนี้เนาะ มาเลาะเบิ่งแถวนี้ ยังเหมือนเดิม นี่พี่น้อง ตัวนี้ฮูแปวมัน ป๊าดโธ่ ยังคือเก่าเนาะ สรุปว่าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นนาเขาเจ้า นาป้าปอนเฮาเฮ็ดปีกายนี่แหละเนาะ ปีนี้ข้าวงามทุกบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเองก็งามงาม น้ำบ่ท่วมเนาะ ปีก่อนน้ำท่วมตายนำแน่พี่น้องเอ้ย ปีนี้น้ำบ่ท่วมก็งามนะ นาซุเพิ่นกะ กำลังสุกเหลืองเต็มเลยพี่น้อง แถวนี้บ่งามพี่น้องเอ้ย แถวบ่อนที่ซุเฮาเฮ็ดปีกายนี่ บ่อนงามบ่อนบ่งามเนาะ นาละเพิ่นกะ แถวนี้เป็นข้าวหว่าน เพิ่นหว่านเนาะ ก็บ่งามพี่น้องเอ้ย คนละภาคทางกับคนละภาคห้วยกับนาเฮา นาเฮาอยู่ภาคนั้นเนาะ ไปยามแห้วก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย บ่หมาน บ่หมานมื้อนี้ เลาะมานี่แหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาเห็นมันผ่านทางมานี่แหละพี่น้อง คืนนี้เนาะ งัวออกลูกพี่น้อง งัวอุ้ยเด้นี่พี่น้องเอ้ย งัวออกลูกเนาะ เด้ มันก็ออกเด้อพี่น้อง เด้ ลูกมันกำลังสิยืน นี่ลูกมันยืนขึ้นมาเลยทุกคน น้องมันยังบ่ทันได้ออก โอ้ กองข้าวกะกองบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย กองบักใหญ่ๆ บักใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาสีให้เนาะ มื้อนี้แหละเขาเจ้าว่า โอ้ ทางนั้นพ่อน้องบิว น้าไผ่ อยู่ทางหน้าพุ้น กองข้าวขนเมื่อวานนี่ ได้กองบักใหญ่ๆเลย สองกองเด้ทุกคน เป็นจั่งใดเนาะ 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 รถคา เสร็จพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮ็ด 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 ถอยไปเลย ถอยไปเลย โอ้ ขึ้นเลย ขึ้นเสย ขึ้นเสย ขึ้นเสยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อีกจักประมาณรถหนึ่งสองรถก็คือสิแล้วเนาะน้าไผ โอ้ พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ใกล้สิแล้วแล้วบาดนี้ ขนแล้วก็รอแต่ให้เขาเจ้ามาสี เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าสิมาสีให้เนาะ ตอนเช้าเขาว่าพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะ โอ้ เอ้ย ยัง เส้นขาวๆมันยังอยู่ ตัวนี้คือสิแม่นถงอันน่ะ มันออกถงลูกมันนั่นน่ะ ยังเส้นขาวๆมันยังอยู่นี่ มันออกลูกมา ลูกมันหานเติบแล้วเนี่ยนะ ย้ายไปหม่องอื่นก่อนบาดนี้ ออกเหิงเติบแล้ว เหิงเติบแล้ว ตอนนั้นลูกมันกำลังยืน ตอนน่ะ กำลังยืนจุกๆจ้าๆอยู่ โอ้ ตัวนี้ก็มันน่าจะเป็นถงลูกมันพี่น้อง ตุ้ยตุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปนำแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ย่างได้เลย แต่มันออกบ่หัน ระหว่างนี้ก็แค่รอให้มันออกพี่น้องเอ้ย รอถ่าให้น้องมันออกเนาะ โอ้ย มาแต่ยามแห้วมาเจองัวออกลูก โอ้โห รอให้น้องมันออกก่อนเนาะ ลูกมันจะย่างได้ แต่มันยังพอวิ่งได้พี่ทุกคน เอาเฝ้าคนต่อไปพี่น้องเอ้ย สิออกตอนใดกะออกเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ สำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย